เชียร์ ฑิฆัมพรโผล่ให้กำลังใจนางเอกดัง หลังประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจนาน 8 ปีลั่น ทุกอย่างมีเส้นทางของมัน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก เมื่อนางเอกสาวกรีนอัษฎาพร ได้ออกมาประกาศกลางอินสตาแกรมว่าตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรแล้ว หลังทั้งคู่คบกันมานานถึง 8 ปี ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมทั้งแฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังไห กับทั้งคู่เป็นอย่างมาก กรีนเปิดใจรักราว 8 ปีครั้งแรก นอกจากนี้ทางด้านกรีนอัษฎาพรก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการเลิกราครั้งนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์ไปแล้ว ว่ารักครั้งนี้จบลงไม่มีมือที่สามอย่างแน่นอน สาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราปรับกันหลายครั้ง เป็นเรื่องของความชอบที่แตกต่างกัน กำลังใจจากพี่สาวในวงการล่าสุดพี่สาวร่วมวงการอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรก็ออกมาโพสต์รูปคู่กับนางเอกสาว กรีนอัษฎาพร พร้อมระบุข้อความว่าทุกอย่างมีเส้นทางของมันและมีเรื่องราวที่ดีซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เป็นกำลังใจให้น้องกรีนกันทางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุยแซบโชว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอนนี้กันนะคะ งานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมความน่ารักของเชียร์มากมาย อีกทั้งยังส่งกำลังใจกับกรีน อย่างล้นหลามอาทิพี่เชียร์เป็นที่รักของน้องๆทุกคนในวงการ ใครมีปัญหาใดพี่คนนี้อยู่ข้างๆเสมอ ป่ากำลังใจให้รัวๆเลยคะ สู้ๆนะพี่กรีนคนเก่งโสดสวยเก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวก็เจอคนที่ดีๆเข้ามานะคะ เชียร์น่ารักกับน้องๆเสมอเป็นกำลังใจให้พี่กรีนนะคะ